สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน นะครับผม วันนี้นะครับผมมาที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแน่เขามีอะไรกันเนาะอ่าหลายๆท่านก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าเขามีแข่งกีฬาสีนะครับผมนี่นะครับ ที่โดมใหญ่นะครับ คนก็เยอะแยะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปบ้านหลังใหญ่ก่อนนะครับผมนู่นนู่นพ่อกานต์ชัยอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวมีของฝากให้พ่อกานต์ชัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่ๆ เจ โอ วัน นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะอ่าครับผมนนเดี๋ยวมีของฝากไปฝากพ่อกานต์ชัยโอ้สวัสดีครับ
เอา ดีเสียอาม
สวัสดีครับพ่อกานต์ชัยครับ มีนี่ครับ
ยังอีก
ลังลังมีมลังมีมกินกับข้าวเหนียวแซ่บของฝากพ่อครับ
มาฝากติ กินจังไรนี่ โอ้โอ้โอ้
กินเลย
โอ้ย
สดๆพ่อ
เดี๋ยวกินข้าวกันเลยวะ
ได้
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ ขอให้เฮงเฮงปังปังเพื่อน
ของฝากพ่อกานต์ชัยครับ
จัดจานเลยนะเพื่อน
เสี่ยอาร์มอะไรมาฝาก
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยไม่เคยกิน
เอาอะไรมาฝากพ่อการ
ครับ
สักทีอ่ะ
ชัยคะ
ครับอ่าลังมิมครับลังมิม
ครับ
มาจากไหนคะเนี่ยมาจาก
อ่า อ่าโคราชมาจากโคราชเลย
โคราชเลยบอก
มีมห้างมีม
ครับผม
นี่ค่ะเสี่ยอาร์มเอา
ครับนี่พ่อกานต์ชัยกำลังกินข้าวเนาะ
มา ไปเซเว่นด้วยกันไหม ครับไปเบิ้งได้หน่อย
แซ่บปะพ่อ
ข้าว อร่อยมากหิวเข่าเบาหวานขึ้น
อืม หิวข้าวเบาหวาน แล้วนี่แหละจะเบาหวานขึ้นปะนี่
อันนี้เพิ่มเบาหวาน
<laughs> ลังมิมครับผมอืม
อืมหวานเนาะ
ตรงมาจากโคราชเลยค่ะ
กินไหม
ข้าวเหนียวจิ้มเนาะ อืม
ครับ
หวาน ข้าวเหนียวจิ้มไหมพ่อ
แซ่บสดๆพ่อ
ลองลอง
โอเค เดี๋ยวไปดูเขากำลังแข่งกีฬาอยู่ใช่ไหมพ่อ
รอบชิงไปเลย
รอบชิงแล้วใช่ไหมโอ้เป็นไงวันนี้สนุกไหมพ่อ
แมม รอบชิงแล้ว มากมาก
มากๆเป็นไงเอา
มวน
สนุกมากทำไมมาช้าจังอ่ะ
มวนโอ้
อืม
พอดีออกมาตั้งแต่สิบโมงแล้วครับ พอดีแบบกว่าจะถึงไง <laughs> แวะนั่นแวะนี่
อันนี้เอามาจากสุดยอดเลยค่ะ
นี่ยอดครับ แล้วเป็นไงตอนบรรยากาศตอนเช้าพ่อ บรรยากาศตอนเช้านี่
มื่อนี้ประกาศเป็นใจมาก
แม่
ไม่มีแดดเลย
บรรยากาศเออ ไม่มีแดด ไม่ร้อนไปเนาะ
ปกติจะแดดทั้งวันเลย
โอ้ครับไอ้ขบวนเนาะขบวนพาเหรดเนี่ยสวยสวยเลย
มา เมื่อนึกว่างานกีฬาตำบลสุดยอด
<laughs> ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ โอเค เดี๋ยวให้พ่อกินข้าวแล้วเดี๋ยวผมไป
ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ดูข้างในนะครับ ครับ โอ้ครับผม วันนี้นะครับผมก็เข้ามาที่โดมสาวน้อยเนาะมาดูการแข่งกีฬาสีนะครับผมอ๋อก็กำลังแข่งกันอยู่นะครับพอดีอ่าวันนี้มาเชียร์มาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แข่งกีฬาสีนะครับผมอ่าสวัสดีพี่ๆบ่าวภูไทยด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ เสร็จแล้วบ่ อ๋อ กันของ เดี๋ยวไปทีสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เปลี่ยนของครับ นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศแข่งกีฬาสี เข้ารอบชิงแล้วนะครับผมเฮ้ยสวัสดีงอนน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
เออไปไหนนะ
มาถึงครับเนี่ย
เหนื่อยปะเพิ่งถึงนี่นะ
กะเมื่อยแน่ครับผม เล่นกีฬาเนาะ
อ๋อ อ่ามีของฝากด้วย
เอาจริงเหรอ
จริง
เอารอลุ้นกันเว้ย
<laughs>
จริงแล้วเนี่ย
จริงครับ
ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เห็น
<laughs>
มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ใจโตแน่นอน
เออใหญ่โตแน่นอน
อาจารย์อาร์มไทยรถแห่นี่รอแข่งตะกร้อเลย
<laughs> อ่าตอนนี้ถึงรอบชิงยัง
ชิงฟุตซอลไปแล้วได้แชมป์
เหรอปลาสีชมพูบ่
นี่นี่ ชมพูอาจารย์อาร์มมาช้าเนาะ
อ๋อ มีกี่สีนี่มาโหรีบแล้วรีบสุดแล้ว สี่สีเนาะ โอ้สุดยอดครับผมนี่ พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม อนุนสีแสดเนาะนี่พี่ๆบ่าวภูไทยครับก็เอามา ไร้ สดนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ เบื้องหลังเนาะพี่น้อง ฝั่งนู้นก็กำลังทำเวทีเนาะแหม เดี๋ยว พาไปเบิ้ง คลิปหลัง <laughs> นะครับผมกำลังทำกันอยู่ นี่ก็กำลังพักกันอยู่นะครับกำลังเตรียมตัวแข่งนะครับผม โอ้พี่น้องยิ้มแย้มสดใสนะครับผมทุกคนชอบกีฬานี้ครับเอ้า
ดาวสวัสดีครับ
จุนสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้
มานานหรือยังครับ
ผมเพิ่งมาถึงครับพี่มาแต่โคราชครับผม
ป๊อด มาโดยตรงเลยบ่นี่
ใช่ครับมาเลยตรง
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้วันนี้เป็นไงตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมพี่ไลฟ์ตั้งแต่เช้าเลยนี่พี่จุนครับผม
น่าจะมา ใช่ครับ บอดามน่าจะมาตั้งแต่เช้า
<laughs> อยากมาแต่เช้าอยู่พี่แต่ว่าลุกไม่ไหว
โอ้
<laughs> อันนี้ว่าที่ เจ โอ ทู ใช่ไหมนี่
โอ้โอ้ยไปเลยเอ่อบอดามไปไหมครับ
ไปไปน่าจะได้ไป
โอเคครับผมเจอกันครับเจอกัน
ครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่จุนโอ้นี่ว่าที่ เจโอ
พา
ทู
ทีมงานไป เสริมความรู้ครับ
โอ้กี่คนพี่พอจะบอกได้ไหม
น่าจะประมาณห้าสิบคนนี่แหละ
ห้าคนโอเคครับโอ้ ดีมากๆเลยนะครับผม พี่พี่บ่าวภูไทยสตูดิโอเนาะ งานเยอะไหมพี่
ก็เรื่อยๆครับ
อ่าเรื่อยๆเนาะมาความรู้กับบอสโจเนาะ
ใช่ครับ
อ่าสุดยอดรับรอง เข้มมากบอกเลย <laughs>
ความคือการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ใช่ครับถูกต้องครับผมเออ
เราต้องหาความรู้ไปเรื่อย
ใช่ครับ
เราจะคิดว่าตัวเองเก่งอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่เราต้อง
อ่า ใช่ครับพี่
ขวนขวายอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่
โลกมันเปลี่ยนไปทุกวัน
ใช่ ขนาดพี่จุนเขาแบบโอ้โหคนติดตามเขาแบบเยอะมากในเฟซแล้วก็
โอ้ยไม่มีหรอกครับ
โอ้โหงานนี่ล้นมือเลย
โอ้ไม่มีหรอกครับ
<laughs> ครับผมก็เป็นไงพี่สนุกไหมได้ดู
สนุกสนุกครับ
สนุกอยู่เนาะ
สนุก
ครับผม
จอยครับทุกคนก็
จอย
มีความเฮฮา
happy เนาะ
happy ครับ
เออ happy เนาะ
เหมือนทุกคน ได้ปลดปล่อย
ใช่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 
นี่แหละ
ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละหมอลำมีกีฬาสี
<laughs>
<laughs> สุดยอดมากครับสุดยอด
อันนี้ยังไม่แบ่งทีมนะอันนี้เป็นแค่สาวน้อยระเบิดโชว์
อ๋อ
ยังไม่รวมสาวน้อยเพชรแพง
อ๋อยังไม่รวมสายแพงๆนี่ลำเพลินโชว์ก่อน
ใช่ครับอันนี้ใช่ครับ
อืม
ยัง ยังไม่ได้ให้สาวน้อยเพชรแพงเข้าบ้านพัก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้เป็นสาวน้อยระเบิดโชว์
เพราะว่ายังซ้อมยังอะไรกันอยู่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ากำลังเตรียมตัวที่จะเปิดเร็วๆนี้เนาะสามสิบเอ็ดได้พี่พี่จุนน้องมา
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่า มาไลฟ์สดนะครับผม สุดยอดครับเบาภูไทยสตูดิโอนะครับ นี่
มาดูไฮไลท์เงาะครับ
<laughs> รู้สึกว่าจะดีดเป็นพิเศษ
นี่ไปทำวีรกรรม ใช่ทำวีรกรรมมาเยอะเลยนี่ เคยกินข้าวว่าเฮ็ดยังไงก่อนวะ หัวไปถือยังกับไปตำกันเลยก่อน
ทำอะไรไป
ไปดึงชักกระเยอะหลงหัวไปตำเขา ใส่ตึงหรอก
<laughs>
ว่าจะว่ามันหลุยนะใส่ตึงเนี่ย
จะลบ
โอ้ปาด
จะลบ เออ
เลิบ
แต่น้ำยังหัวที่แหละ
โอ้ย
จะลบแม่อ๋อ
โอ
มันเป็นมันเป็น้แผนของลูกผู้ชายอย่างนี้แหละ
รับเลยบอก
รับเลย
ปาด มีมีใครถ่ายช็อตเด็ดไว้ไหมนี่
พอดีมันขึ้นมาเลยนอน
อ๋อเลยง่วงง่วง
ขออ่านมาเลย
อ๋อ
อ่าง
ขอ
รับซื้อไปโอ้
ประเด็นคือแพ้เขานะ
อ๋อ
แพ้เขาแล้วทำทา
อ๋อกลัวเสียฟอร์มอ่ะนะ
เออ
หาจริงหาจริง โอเคครับพี่ดอก็ดีเริ่มแข่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไป ชมบรรยากาศรอบๆเนาะครับผม นี่ครับ การแข่งขันนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่มีกองเชียร์ด้วย
สามเท่าน้ำเงินเสิร์ฟ
มีกองเชียร์ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็น ที่พักเนาะสีชมพู นี่
สี่สามน้ำเงินเสิร์ฟ
นี่มีการเชียร์ด้วยครับ <laughs> โอ้มีเวทีด้วยนะมีเวทีด้วยนะตรงนั้นนะมีเวทีด้วยนะครับผมกองสีแสดเนาะ
ห้าสามน้ำเงินเสิร์ฟ
ครับป้าดเชียร์กันดีแท้
มาแล้วมาแล้ว น้ำเงินไปรอรับเหรียญได้เลย
ครับ นี่นะครับก็บรรยากาศ กีฬาสีนะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะอ่าตอนเช้าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าก็พยายามรีบมาแล้วครับ เดินทางมาไกลนะครับ ผมก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปของแม่ผมนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมครบ ห้าพัน ไลค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแต่วันนี้ยังไม่ได้เอามานะ เดี๋ยวจะเอาไว้มาวันเปิดฤดูกาลนะครับ จะได้เจอน้องอิงอย่างแน่นอนนะครับ ผมแม่อยากมาดูหมอลำด้วยนะครับ แม่อยากมาเซิร์งอยากมาเต้นนะครับ ผมอยากมาเต้น ที่หน้าห้านหมอลำเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูตอน ตอนเปิดฤดูกาลนะครับ ผมแต่ว่าพาแม่มาแน่นอนนะครับ ผมแม่อยากมาดูนะครับ แล้วก็พ่อก็อยากมาดูระบบเสียงด้วยนะครับ ผมก็ ฝากทุกคนนะครับ ให้กำลังใจแล้วก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปอะไรต่อไป <laughs> คลิปหน้าขอบคุณทำไมเรียงผิดเอาไป <laughs> นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาถึง โดมสาวน้อยแล้วนะครับ จะมีอะไรให้ชมฝากติดตามแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ